คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปเจอกับน้อง Red Panda ตัวเป็นๆเลยพร้อมหรือยังที่จะเจอ Red Panda ถ้าพร้อมแล้วตามเข้ามาเลย
โอเค ตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนของ Red Panda นะครับที่เราจะได้เข้าไปนะแล้วก็สัมผัสน้องใกล้ๆ ที่นี่มี Red Panda อยู่ 3 ตัวนะครับผมซึ่งก็คือมีน้องตัวผู้อยู่ 2 ตัว แล้วก็ตัวเมีย 1 ตัวนะครับนี่คือเป็นคู่เขานะ อันนี้ก็เป็นคู่แฟนกันนะครับผมมันจะมีรายละเอียดที่แบบค่อนข้างแตกต่างกันเพื่อจำแนกนะครับว่าแต่ละตัวชื่ออะไรและอีกตัวหนึ่งนะครับจะแยกไปอยู่ตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ไปจับตัวน้องด้วย แล้วก็ให้อาหารแล้วก็ออกคำสั่งกับน้องนะครับ ก็คือที่นี่เขาดูแลดีมากนะครับผมก็จะมีให้อาหารเป็นใบไผ่นะครับผมซึ่งเป็นใบแบบสดๆเลยที่เขาจะสั่งตรงมาจากกวางโจวแพนด้าแดงกับแพนด้าปกตินะครับที่เราเห็นกันนะครับจะกินอาหารที่แตกต่างกันแพนด้าตัวใหญ่จะกินใบไผ่ที่มันใหญ่กว่า แล้วก็กินทั้งตัวลำต้นด้วย ส่วน Red Panda เนี่ยก็จะกินเป็นใบอ่อนพันธุ์ที่มันเล็กลง แล้วก็จะเป็นพวก snack นะครับที่ทำมาจากพืชผลไม้นะครับผมหลายๆคนจะสับสนระหว่างแรคคูนกับ Red Panda ใช่ไหมความจริงแล้วมันคือคนละสายพันธุ์กันเลยนะครับ
ดูไกลๆขนาดนี้ก็ว่าน่ารักแล้ว คราวนี้เราจะเข้าไปใกล้ชิดเขาให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
To another place, roll over and we can check Chong Chong Band.
ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนการตรวจเช็คสุขภาพของ Red Panda ของที่นี่นั่นเอง เขาก็จะใช้อาหารในการหลอกล่อน้องนะครับ แต่ดูแล้วน้องก็เชื่อฟังคำสั่งดีมากเลย คลิปนี้มีเรื่องให้ขิงแล้วครับ ได้จับ Red Panda ตัวเป็นๆด้วย
แล้วตัวดมกลิ่นของเขามันคืออะไร
The one is smell อ๋อ คือมันไม่ได้มีกลิ่นไม่มีอะไรเลย แค่เป็นแบบตัวล่อให้โฟกัสอยู่แค่จุดเนี้ยคือดูแล้วเหมือนดมอะไรบางอย่าง ความจริงแล้วมันไม่มีกลิ่น
เขาจะบอกมันไม่มีกลิ่นก็เถอะ แต่ดูท่าน้องสิ เหมือนตามดมอะไรเลย ตอนนี้นะครับเขาก็จะให้เราออกคำสั่งมือให้น้องยืนขึ้น มาดูสิว่าน้องจะทำตามที่เราบอกไหม เฮ้ยเก่งอะอย่างนี้ต้องให้รางวัลซะแล้ว ชิ้นเล็กๆที่ผมให้เป็นรางวัลเขานะครับก็จะคือแอปเปิลที่สไลด์เป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพราะว่าปากน้องเล็กไงเพื่อการที่เราจะให้น้องกินง่าย ๆนะครับ
บ๊ายบาย
และใครที่เข้าร่วมโปรแกรมนี้ก็จะได้การ์ดเป็นที่ระลึกแบบนี้ด้วยนะครับ
ออกมาแล้วเจอน้อง
และในจุดเดียวกันนั่นเองนะครับก็จะเป็นส่วนของ Giant Panda ด้วยนะครับ
นี่เขาบอกว่ากำลังได้เวลาให้อาหารแพนด้าพอดีเลย โอ้น้องกินอยู่ ฟันต้องแข็งแรงมากเลย
กินเสร็จก็นอนเป็นแพนด้าดีจริงๆเลยนะอ่ะปล่อยเขานอนไป เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อ
ส่วนที่นี่คือต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ละจุดอาจจะอยู่ใช้เวลาสักหน่อยในการเดินหรือว่าต้องนั่งรถไปนะครับ แล้วก็กำลังเดินไปในส่วนของปลาโลมา โอเค เรามาถึงแล้วนะครับ ตรงที่เป็นส่วนของโชโลมานะครับ เดินมาใช้เวลาประมาณ 10 นาทีได้นะครับ ก็ต้องเดินเก่งนิดนึง เฮ้ย นี่จะเป็นครั้งแรกที่เราได้เล่นกับโลมาเลยนะ
โอเค เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุด แล้วก็ไปเล่นน้ำกับโลมากันเลยดีกว่า ไป นี่จุดนี้นะครับเราจะได้ทำกิจกรรมกับโลมาแบบเต็มที่เลยนะฮะ คือแบบทั้งสนุกและมีความรู้ที่เห็นความฉลาดของโลมาที่ผ่านการฝึกมาอย่างดีร้องเพลงก็ได้ดูดิ หรือจะเล่นน้ำกับคนก็ได้แม่น่าพาไปเที่ยวสงกรานต์บ้านเรานะ เก่งแบบนี้ต้องให้รางวัลเป็นปลาคำโตๆเอาไปเลยลูกพี่ และที่ผมโยนลงสระนี่ไม่ใช่อะไรนะ มันคือของเล่นของน้องๆครับ โยนลูกบอลลงไป ก็จะเข้ามาเลือกนะว่าจะเล่นอันไหนดีอะไรแบบนี้ และนี่น่ารักมากเลยทุกคน พอดีว่าช่วงที่ไปเนี่ยมันตรงกับวันเกิดน้องโลมาเขาก็มีจัดงานมีเค้กวันเกิดให้น้องโลมาด้วยนะ น่ารักมากเลย เป็นเค้กที่ทำจากเจลาตินแบบไม่ใส่น้ำตาลนั่นเองเอาละหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราต้องไปจุดต่อไปกันครับ บ๊ายบาย
นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นส่วนของ South Pole Spectacular นะครับผมก็น่าจะเป็นเข้าไปดูเพนกวินแหละ ไปตามเข้ามา ยืนแบบนิ่ง ยืนนิ่งให้ถ่ายรูปอย่างนี้เลย อยู่นานๆชักเริ่มหนาว หนาวมากนี่อะไรอ่ะเนี่ยคนมุงอยู่
Oh my gosh. Oh my gosh, come on.
เราจะไปดูกันใกล้ๆน้องจ๋าระวังนะ มีน้องโผล่มา
What do you call that? Virus? That's so virus.
โคตรใกล้อ่ะ
เอาละครับ คราวนี้เราจะพาทุกคนไปดู meerkat แล้วก็เต่ายักษ์กันสัตว์ทั้งสองชนิดนี้เขาจะอยู่ที่เดียวกันเลยครับ ตรงนี้แอร์เย็นมาก เราสามารถใช้เป็นจุดที่พักร้อนได้อย่างดีเลยครับ
เจอแล้ว แกล้งมัน up up เฮ้ย ไม่สั่งได้ โอ้เต่าตัวใหญ่มาก คือแบบไม่เคยเจอเต่าตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน โอเคตรงนี้ก็จะเป็น Sloth and Friend นะครับผมก็จะไปเข้าไปดูน้องสล็อตกำลังนอน อยู่ไหนล่ะ อุ้ย เฮ้ยมีงูด้วย อยู่ในนี้เราก็ต้องเสียงเบาๆนะครับ คือส่งเสียงไม่ได้ห้ามใช้แฟลชเพราะว่าสล็อตเนี่ยจะนอนตั้งแต่กลางวันยันกลางคืนก็ ปล่อยให้น้องนอน
ถ้าทุกคนคิดว่ามันยังเร้าใจไม่พอ งั้นมาดูตรงนี้ครับ Shark Mystique ตรงนี้คือได้ feel มาก ดูในรีวิวมาคือเขาบอกว่าได้ใกล้ชิดฉลามแบบใกล้มาก ใกล้แบบนี้ไม่มีอีกแล้ว
นี่เดี๋ยวเรากำลังจะไปดูฉลามกันนะครับโอ้ถึงปากฉลามแล้ว
ทุกคนที่ดูอยู่ไม่รู้ว่ามีใครกลัวฉลามไหมนะ ถ้ากลัวก็ขอโทษด้วยครับ
แต่นี่ยังไม่ใช่ตัวจริงตัวจริงอยู่ตรงนู้นเพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลย
โอ้โห แค่ปากทางก็ออกมาทักทายกันเลย เริ่มต้นจาก basic ตัวจิ๋วๆก่อนนะครับ
ตรงจุดนี้เดินลงมาเรื่อยๆ ก็จะสามารถมองลงไปข้างใต้ได้นะครับ ใต้ทะเลมันน่ากลัว
ที่เนี่ยเขาจะทำเป็นทางเดิน เรายิ่งเดินไปมันก็จะยิ่งลึกลงไปเรื่อยๆนะครับ อย่างฉลามตัวเนี้ยคือตัวใหญ่มาก แล้วก็น่ากลัวมาก ไม่รู้เป็นอะไรตัวเนี้ย ฟันมันจะแบบเหยินๆหน่อยอะโอ้สยองสุดๆเลย แต่ก็ไม่ใช่จะน่ากลัวไปซะทุกตัวนะครับ ก็ยังมีตัวที่น่ารักน่ารักแบบนี้นะฮะ อย่างปลากระเบนที่โผล่มาทักทาย โอ้ยิ้มแฉ่งเลย ส่วนน้องคนนี้ก็ไม่รู้จิตใจทำด้วยอะไร โอ้ยไกลมาก ไกลสุดๆ เป็นผมนี่ไม่กล้านั่งเลยฮะ เมื่อกี้เขาเน้นฉลามเป็นหลัก แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นสัตว์ทะเลอื่นที่มากกว่านี้ ตามผมมาตรงนี้เลยครับ รับรองจุใจแน่นอน
และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็น Grand Aquarium ซึ่งเป็นที่ที่รวมสัตว์น้ำเยอะและใหญ่ที่สุดของที่นี่เลยนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้หน้าทางเข้าที่สุดด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยว่ามีสัตว์อะไรน่าสนใจกันบ้าง แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทริปการเที่ยว Ocean Park ในวันนี้นะครับเป็นไงน่าสนุกใช่ไหมสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากมานะครับผมรีบมาเที่ยวกันเลยนะช่วงนี้คือแบบโอ้อากาศดีมากๆนะครับแต่ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย